ถามว่าพอใจไหมพอใจแล้วก็คือว่าถ้ามีบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนกับทางวัด พวกผมก็ที่ว่าศิษยานุศิษย์ทุกคนได้ร่วมบริจาคมาร่วมทำบุญมา เขาก็ได้สบายใจว่า อันเนี้ยเงินเข้าวัดจริง ๆ นะ อะไรอย่างนี้นะฮะอย่าง มีการจัดสร้างพระรุ่นหนึ่งอย่างถ้าเป็นวัดสร้างอย่างเงี้ย เงินเข้าวัดอย่างนี้จริงไหมมีบัญชีรายรับรายจ่ายจริงไหมทุกอย่างจริงไหมทุกทุกคนก็โอเคแล้วครับ ศิษยานุศิษย์ทุกคนก็โอเคนะฮะแล้วก็ หลวงพ่อท่านก็ได้พักผ่อน
ได้ มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ ติดตามสืบสวนนะครับจนล้านบาทเศษนะครับ ส่วนรายละเอียดขออนุญาตให้ทางผู้บังคับการกองบังคับการ
กล่าวโทษกับไวยาวัจกร ในส่วนฆราวาสนะครับ ทุจริต เงินของวัดนะครับ ทางกองบังคับการบกปปนะครับ บัญชีที่เราตรวจสอบเนี่ยมีทั้งบัญชีสองคนคู่บัญชีเดียวนะครับ ที่ไปยื่นเปิดนะครับ ต้องต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันนะครับ แล้วก็ผู้การภาคหกนะครับ เราเราทำอะไรตรงไปตรงมาอยู่แล้ว เราไม่ไม่หนักใจนะครับ มันจะใหญ่หรือจะเล็กขนาดไหนหรืออะไรไง ขอให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย เราจะทำตรงไปตรงมา แล้วก็ให้ประชาชน รับรู้รับทราบนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ โปร่งใสนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ เรื่องนี้ไม่มีหนักใจครับ ทำงานสืบสวนสอบสวนของบกปปปและก็นโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับ เรา เรา ต้อง เราจำเป็นจะต้องเอาเงินที่เราตรวจสอบพบเนี่ยมาคืนหลวงพ่อนะครับ เพื่อให้ท่านได้ไปใช้ใน ประโยชน์ของส่วนรวม หรือเอาไปสร้างสาธารณกุศลที่ท่านตั้งใจนะครับ เงินหลวงพ่อเนี่ยมันหายไปในระบบ หลวงพ่อ หลวงพ่อเนี่ย รู้ว่ามีเงินแค่ยี่สิบแปดล้าน แต่ที่เราตรวจสอบพบเนี่ยมันเจ็ดสิบเอ็ดล้าน เพราะฉะนั้น ความโปร่งใสมันไม่เกิดนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องมา ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ แล้วก็สร้างความโปร่งใสให้เกิดกับหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ชาวนครสวรรค์ นะครับ
ก็ขั้นแรกนี่ก็คณะกรรมการก็สอบทุจริตตั้งแต่แรกแล้วหลวงพ่อเบิกไม่ได้มาความเข้าใจ
คือคือเราอย่าอย่าเพิ่งพูดอะไรนะครับ เอาเป็นว่า พวกผมต้องดำเนินการต่อ ในขั้นตอนที่สอง นะใครใครผิดก็ว่าผิดใครถูกก็ว่าถูกนะครับไม่มีละเว้นนะครับไม่มีละเว้น
ส่วนส่วนในการดำเนินการทางปปชมีการดำเนินการอย่างไรบ้าง
ก็เดี๋ยวหลังจากส่งเรื่องเข้าปปชเสร็จเนี่ยปปชส่งกลับมาผมก็ต้องมาดำเนินการต่อ นะครับ ก็จะเร่งเร่งเร่งให้มันเกิดความโปร่งใสให้เร็วที่สุดครับ
นอกจากเงินแล้วมีทรัพย์สินส่วนอื่น
แนวทางการสืบสวนมีอยู่ นะครับแนวทางการสืบสวนมีอยู่ มีเรื่องทองคำแท่งก็มีนะครับแล้วก็อะไรพวกนี้ก็มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องตามให้เจอ
อาคารบ้านทรัพย์สินอะไรนี่ต้องตรวจสอบด้วยไหมครับ
อะไรนะ
อาคารบ้านและทรัพย์สินเนี่ยต้องตรวจสอบด้วย
ตรวจสอบทั้งหมด ตรวจสอบทั้งหมดนะครับเราเราทำงานตลอดเราไม่ได้หยุดนะครับเราไม่ได้หยุด
ส่วนส่วนเส้นเส้นทางการเงินมีมีเพิ่มอีกไหม คิดว่าจะ ตามเพิ่มได้อีก
เราจะทำต่ออยู่ นะเรายังตามต่ออยู่มันก็เพิ่มมาเรื่อยๆมันเพิ่มมาเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเวลาเจ้าหน้าที่ในช่วงนี้แต่เราจะทำต่อเรื่อยๆนะครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงไหมครับโครงการนี้
ก็
แป๊บเดียวก็ได้เงินคืนมาเกือบร้อยล้านหกสิบกว่าล้าน
ก็ เราเราถือว่าเราถือว่ามันเป็นหน้าที่นะครับมันเป็นหน้าที่ที่ ท่านผู้การเขามอบหมายแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อพัฒน์เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนนะครับ ผมว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดินแดนแห่งนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องควร มาดูแลปกป้องท่านนะครับแล้วก็ทำอะไรให้การโปร่งใสนะครับท่านเป็นพระที่มีเมตตามีจิตใจงดงามนะครับในการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เอาเงินของ ผู้ที่บริจาคเนี่ยมาทำสาธารณประโยชน์ไม่ได้เข้าตัวเองเลย เพราะฉะนั้น เราเป็นเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราต้องส่งเสริมท่านนะครับแล้วก็ให้ท่านได้ทำให้เต็มที่นะครับ ไม่งั้นท่านก็จะโดนรังแก นะครับ
ตรงนี้ไม่หวั่นกระทบจิตใจท่านใช่ไหมคะ ไม่หวั่นกระทบจิตใจหลวงปู่ใช่ไหม
หลวงพ่อ หลวงพ่อผมคุยแล้วหลวงพ่อดีใจหลวงพ่อพอใจวันนี้หลวง ดูใบหน้าหลวงพ่อยิ้มแย้ม นะครับ ไม่เครียดนะครับแล้วหลวงพ่อก็รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นหลวงพ่อพยายามปรับหลายเรื่องนะครับก็เดี๋ยวเราต้อง คงจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยดูแล ตรงนี้นะครับตรงนี้เพื่อให้มันเกิดความโปร่งใส โดยเฉพาะ กลุ่มคณะกรรมการของวัดวิทยามัจกรซึ่งมีหน้าที่ดูแลปกป้องทรัพย์สินประโยชน์ของวัดเนี่ย มันต้องทำให้โปร่งใสมากกว่านี้นะครับตอนนี้ เริ่มทำนะครับแต่คงจะต้องทำให้ชัดเจนมากกว่านี้นะครับที่เราทราบ
หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาดูแลด้วย
อ่าก็คงมา เข้ามาดูแลไม่ได้วัดต้องดูแลกันเองแต่คอยมา มาดูข้อมูลมาสอดส่อง ว่ามันเป็นอะไรยังไง มันถูกต้องไม่ถูกต้องถ้ามันไม่ถูกต้องก็จะนำเรียนหลวงหลวงพ่อ ให้ให้ช่วยแก้ไขไปในทางที่ถูกต้องนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นประโยชน์ของวัดเป็นประโยชน์ของหลวงพ่อเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปนะครับไม่ใช่เป็นประโยชน์ของตำรวจเลย
มองว่าจากนี้ไปน่าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นใช่ไหมคะจากของทางวัดอะคะ
ต้องดีขึ้นนะครับเราเข้ามาต้องโปร่งใสนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามคุยกับหลวงพ่อให้เข้าใจนะครับ หลวงพ่อ เข้าใจในสิ่งที่เราทำดีนะครับหลวงพ่อ พอใจนะครับที่เราพูดกับหลวงพ่อแล้วก็หลวงพ่อก็ วันนี้ดูท่านมีความสุขมากนะครับมีรอยยิ้ม มีอะไรนะครับเราเห็นกันอยู่นะครับ นั้นก็สร้างรอยยิ้มให้ท่านนะครับท่านอายุมากแล้ว ช่วยๆกัน ให้ท่านอยู่กับเรานานๆนะครับ